สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พิเศษ
Derah sikit.
อาจารย์ดุลหวังสกุลครับผู้ช่วยของโค้ชดูครับ คืออยากถามอาจารย์ว่ารู้สึกยังไงบ้างกับเกมในนัดนี้ครับ
ครับสลามุอะลัยกุมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับโดยนัดนี้เนี่ยภาพรวมเนี่ยถือว่าเด็กเล่นกันเต็มที่แต่ด้วยสภาพสนามนะครับลื่นทำให้บางจังหวะเนี่ยเราจังหวะที่น่าจะได้ประตูเนี่ยเราก็เลยเสียโอกาส แต่อย่างไรก็ตามในแผงหลังของเราเนี่ยบางลูกไม่น่าเสียเนี่ยเราต้องปรับกันใหม่นะครับโดยเฉพาะลูกฟาวล์นะครับลูกฟาวล์เนี่ยในกรอบ 18 หลาเนี่ย เราต้องพยายามไม่ให้เกิดลูกฟาวล์เพราะว่าพอ set piece ขึ้นมาเนี่ยเราอันตรายนะครับทำให้เราเสียหนึ่งประตูนะฮะแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องขอชื่นชมนะครับ โค้ชแล้วก็น้องๆนักฟุตบอลนะครับจนกระทั่งว่าผู้บริหารทีมทุกคนนะครับแฟนคลับน้องๆนะครับมาจากหลายๆอำเภอนะครับจากปานาเระนะครับจากสายบุรีทุ่งยางแดงนะครับ ยะริงยะรางโอยทั้งหมดฮะตอนนี้เนี่ย เป็นโจทย์ใหญ่ตอนนี้ว่าเราจะทำอย่างไรหา กองหน้ากองหลังเพื่อจะไปรอบแชมเปี้ยนลีกให้ได้ฮะปัตตานีเอฟซีสู้
ครับนั่นคือบทสัมภาษณ์สั้นๆของ บังดุลหวังสกุลของเราครับขอบคุณครับ